ประโยชน์ของตัว Single Fast Leg ท่านก็จะเห็นนะครับ เวลาที่ผมทำเนี่ยขาผมก็จะกระชับมากขึ้น แล้วก็เวลาที่เท้าลงพื้นปั๊บเนี่ยมันลงปั๊บเนี่ยมันถูกตะปบพื้นแล้วก็ถอไปข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่าระยะก้าวของแต่ละครั้งของผมที่เคลื่อนไปเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลขึ้นไกลขึ้นอะไรเงี้ยครับลองเอาตัวเนี้ยมาใส่ในท่าวิ่งแล้วก็ปรับความแรงในการตะปบพื้น ให้มันเหมาะสมกับความแข็งแรงของเราเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้ท่านสามารถปลดล็อกความเร็วของท่านได้สำเร็จนะครับ Single Fast Leg นะครับเป็น drill ที่มีประโยชน์มากๆนะครับอาจารย์เอกวิทย์เคยบรรยายไว้อย่างละเอียดมากๆในคลิปเก่าเมื่อปีที่แล้วที่ผมทำไว้นะครับ ผมตอนนั้นผมตั้งชื่อว่า drill นี้พลิกชีวิตก็พลิกชีวิตจริงๆนะครับก็คือว่ามันทำให้ผมเปลี่ยนแปลงความเร็วได้ แล้วก็ทำให้ผมสามารถวิ่ง ไฟว์ เค ได้ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที เวลาดีสุดก็คือ สิบเก้า นาที สามสิบสาม วินะครับที่เคยทำได้ในตอนที่ heart rate เฉลี่ยที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม drill นี้ทำยังไง drill นี้เนี่ยมันเป็นการฝึกให้มีการได้เข่าเหวี่ยงเข่าไปข้างหน้าเร็ว แล้วก็มีการตะปบพื้นเหยียดขากลับหลังได้เร็ว มันเป็นการฝึกเพื่อโฟกัสการทำงานทีละขานะครับเวลาฝึกเนี่ยก็อาจจะทำขาซ้ายก่อนหรือขาขวาก็ได้นะครับซิงเกิลก็คือทีละขา พอทำตรงนี้ได้ปั๊บเนี่ยมันจะรู้เลยว่าตอนนี้ขาไหนเป็นจุดอ่อนของเรานะครับนะครับอาจารย์เอกวิทย์เคยพูดได้ว่า เวลาเราวิ่งเนี่ยหลายคนเนี่ยเหมือนกับเร็วขาหนึ่งอีกขาหนึ่งเป็นตัวถ่วง ถ้าทำตรงนี้ทั้งสองฝั่งเราจะรู้เลยว่าตอนนี้ขาไหนเป็นตัวถ่วง ถ้าขาไหนเป็นตัวถ่วงปั๊บเนี่ยเราต้องฝึกฝนขานั้นให้มันเยอะมากขึ้น รวมถึงทำความแข็งแรงให้มากขึ้นด้วยนะครับก็ช่วยทำให้เราพัฒนาความเร็วได้มากขึ้น ถ้าเราเร็วแค่ขาเดียวอีกขาหนึ่งมันเป็นตัวถ่วงปั๊บเนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทำดีนี้สำเร็จแล้วก็ไอ้ขาข้างที่มันเคยถ่วงเราเนี่ยมันทำงานได้สอดคล้องกับขาข้างที่เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยผมเชื่อว่าความเร็วมันก็มานะครับหลักการในการทำ drill นี้นะครับ ผมแนะนำว่าไปฟังคลิปเก่าเดี๋ยวผมจะตัดเอามาลงให้นะของอาจารย์เอกวิทย์นะครับอาจารย์เอกวิทย์ท่านบรรยายไว้อย่างละเอียดมากๆแล้วนะครับ แต่ว่า drill นี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับถ้าคนยังทำตัว Ankling ไม่คล่อง
Ankling ไม่คล่อง A skip ยังไม่ได้
ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องมาทำ drill นี้นะเพราะว่ามันจะบันทึกท่าที่ผิดไปไปเลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ฮะ ฮะ งั้นต้องไปดูคลิปของ drill เดียวเปลี่ยนชีวิตก่อนทำ Ankling จนจนอยู่อ่ะอย่างน้อยผมว่าต้องมีเดือนหนึ่งอ่ะ
ครับอ่าได้
ถึงจะเริ่มทำอันนี้ครับ
<laughs> ครับ
ฮะ
ครับ
ทำยังไงครับอาจารย์
ก็จริง ๆ มันก็เริ่มจาก A walk
อ่า A walk
อ่า A walk ด้วยขาข้างเดียว
อ่า A walk
อ่าผมทำ A walk ด้วยขาขวาใช่ไหมฮะผมทำ
ครับ
A walk ด้วยขาขวา เห็นไหมฮะ ยกขึ้นก้าวลงตะปบพื้น ยกขึ้นก้าวไปตะปบพื้น
อันนี้เราเน้นอะไรครับเน้น
เน้นการตะปบพื้น
อ๋อเน้นตะปบพื้น
จริงๆแล้วเราเรียกว่า Single Fast Leg นั่นหมายความว่าขาเร็วข้างเดียว
อ่า
แต่ขาที่มันจะเร็วในการวิ่งเนี่ย มันต้องเร็วทั้งกระตุกขึ้นและตะปบลง
อ่า
ผมต้องกระตุกเร็วตะปบเร็ว
อ๋อ
เห็นไหม
อุ้ย
คนบางคน
เร็วจัง
คนบางคนกระตุกขึ้นเร็ว แต่ตะปบช้า
อ่า
คนบางคนวางเฉยๆแล้วพยายามจะตะปบพื้น แต่ถ้าจะเร็วจริงๆ
อืม
มันต้องเร็วทั้งยกขึ้นและกดลง
ครับ
ซึ่งยกขึ้นใช้กล้ามเนื้องอสะโพก กดลงใช้กล้ามเนื้อเหยียดสะโพก
อ๋อ
อ่าสมมติอ่ะเนี่ยผมยกใช่ไหมครับ ผมใช้กล้ามเนื้องอสะโพก ผมกดลง ผมใช้กล้ามเนื้อเหยียดสะโพก
อืม
อ่าแต่ผมเดิน ผมทำผมทำ
ครับ
A walk A walk
อืม
อ่าแล้วนี่ผมทำ A walk เร็วขึ้น
อ่า
อ่า อ่าเห็นไหมฮะจังหวะที่สำคัญคือจังหวะที่กระตุกเข่าและตะปบพื้นเร็ว
ครับ
เน้นที่การตะปบพื้นซึ่งเราเรียกว่า pawing action
ฮะ
แล้วถ้าถ้าเราทำต่อเนื่องแล้วมันจะมีการ skip ของขาข้างซ้ายด้วยก็คือการกระดอนของขาข้างซ้ายโดยขาข้างซ้ายไม่มีการทำงาน
อ่า ทำ ครับ
ขาข้างซ้ายตายอยู่มันก็จะกลายเป็นท่า drill ที่เรียกว่า single fast leg
อ่าฮะ
นะครับ single fast leg อ่า ครับ อ่าโอเคฮะ โอเคฮะหยุดก่อนฮะแต่ปัญหาของคุณซิ่งคือจังหวะที่คุณซิ่งยกเข่าส้นเท้ามันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ส้นเท้ามันยังมาอยู่ใต้หัวเข่านี่ฮะนะฮะ ฮะปลายเท้ามันต้องมาอยู่นี่ฮะส้นเท้ามาอยู่ใต้เนี่ยใต้หัวเข่า
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะมันก็จะเร็วขึ้น
อ๋อ
เพราะส้นเท้าไม่ถูกลากในอากาศนานเกินไปลองทำใหม่เลยครับ
จังหวะรองพื้นเราต้องคิดคิดคิดถึงอะไรครับ
ตะปบครับ Ankling เลยครับ ชึบนั่นแหละครับชึบแต่เท้าแต่สะโพกต้องเหยียดออกฮะ
อ๋อ
ต้องเหยียดสะโพกออกไป นั่นแหละครับถูกต้อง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 เข่าลากไปหน้าเข่าลากไปหน้าส้นเท้าถูกลากไปหน้าเร็วๆนั่นแหละได้เลยครับอันนี้ได้เลยเนี่ยได้เลยเนี่ยได้เลย เห็นไหมตอนตอนที่คุณซิ่งทำเมื่อกี้นี้ ส้นเท้ามันไปอย่างนี้มันไปอย่างนี้ครับ
อ๋อ
มันไปอย่างนี้เห็นไหมมันพับมันถูกพับ แต่เที่ยวเมื่อกี้ที่ทำด้วยขาซ้ายมันถูกยกขึ้น
ฮะ
กดลงยกขึ้นกดลงยกขึ้นกดลงเนี่ย เห็นไหม
อืม ผมบอกอาจารย์ตั้งแต่ในห้องฟิตเนสละ
ครับ
ว่าซ้ายผมได้
แต่ขวาไม่ได้
ขวายังไม่ได้ ขวายัง
ยกขึ้นฮะยกขึ้นแล้วกดลงเลยนั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละได้แล้วยกขึ้นไปหน้าแล้วได้แล้วครับ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ซ้าย
ซ้ายดีกว่า เนี่ยซ้ายดีกว่าแล้วเวลาวิ่งมันก็เอาไอ้สองข้างเนี่ยมาผสมกัน
<laughs> ซ้ายดีกว่า
อ่า
เนี่ยปัญหาผมเลยขวาไม่ค่อยได้ซ้ายดีกว่า ก็อันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยดิวนี้อ่า
ต้องลงแม่นครับ
ถ้าลงไม่แม่นไม่ขึ้นไม่อ่าเพจไม่ลง
เออ
ถ้าลงไม่แม่นมันจะอยู่ที่เดิม แล้วออกแรงมากขึ้นด้วย
เออถ้าลงไม่แม่นเดี๋ยวลงข้างหน้าตัวเดี๋ยวเจ็บอีกต่างหาก
แล้วออกแรงมากขึ้นด้วย heart rate ขึ้น
ถูกต้อง heart rate ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ดิวเนี้ยจริงๆต้องต้องทำ ankling ให้คล่องก่อน แม้กระทั่ง
Ankling Ankling A skip
A walk B walk A skip
A walk B walk
ใช่ครับ
Ankling A skip
ต้องทำให้แม่นก่อน
แล้วจึงจะมาทำ fast leg
ในระหว่างวิ่งไม่แม่น heart rate มันขึ้น
ครับ
ช้าลง heart rate ขึ้น
ถูกต้องครับเพราะว่า
หรือไม่ก็เท่าเดิม heart rate ขึ้น
เพราะว่าถ้าเจตนาทำ แล้วทำโดยที่เท้ามันลงตำแหน่งผิดพลาด
ใช่ใช่
มันจะทำให้เท้าอยู่บนพื้นนานขึ้นครับ
ถ้า ถ้าผิดเป็นท่านี้ผมจำได้นี่ถ้าผิดเป็นท่านี้ อันนี้อันนี้ถ้าอันนี้ผิดนะ เนี่ย
อ๋อใช่เลยครับ
อันนี้ผิด
ใช่เลยครับเพราะแรงขึ้นบนฮะ
ใช่อันนี้ผิด
เพราะแรงกระแทกขึ้นข้างบนครับ
ใช่ใช่อันนี้ผิด
ใช่ครับ
อ่าถ้าถูก
ถ้าถ้าถูกเป็นงี้ครับ ถ้าถูกตัวเราต้องไหลไปหน้า
อ่า
ถ้าถูกเนี่ยตัวเราต้องไหลไปหน้าอย่างนี้แล้วเราแค่ยกเท้าตามแค่นี้เองครับเนี่ย ลองทำเนี่ยให้น้ำหนักตัวไหลไปหน้านิดหน่อยแล้วแล้วแค่ดึงเข่าตามดึงเข่าตามดึงเข่าตาม
ฮะ เพราะดิวนี้จริงๆยากจริงอาจารย์ต้องมีสมาธิมากเลยอะอย่างเงี้ย
ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยๆจากการฝึกท่านี้แม้กระทั่งนักวิ่งในระดับเยาวชนทีมชาติคือปลายเท้าจิ้มพื้น
ใช่ครับ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
เป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย
อืมใช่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 
พอลงพอลงพอลงปุ๊บแทนที่ปลายเท้าจะล็อกไว้ใช่ไหมแล้วเคลื่อนด้วยสะโพก
ฮะ
มันกลายเป็นเคลื่อนด้วยข้อเท้า
อ่าข้อเท้ารับแรง ไม่มีแรงส่งจาก
ไม่ได้ใช้สะโพกคุณเอาเท้าไปจิ้มพื้น
อ่า
ครับอันนั้นคือข้อปัญหาใหญ่มากสุดเลย
เดี๋ยวผม
แล้วการ การสั่งปลายเท้าให้กระดกอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ได้เจตนากระดกนะครับ
อ่าครับ
มันแค่มันแค่สั่งให้กระดกมันปกติ ไม่ต้องเจตนากระดก
ครับ อ๋อต้องเริ่มจากช้าๆก่อนนะ
ใช่นั่นแหละครับเนี่ยใช่แล้วเนี่ยใช่แล้วทำเร็วขึ้นเนี่ยแล้วเร็วขึ้นแล้วแรงขึ้นครับครับครับ เออคุณซิ่งดูนะฮะ
ครับ
อย่างอย่างเช่นผมอันเนี้ยขาผมอยู่เฉยๆ ผมเคลื่อนไปหน้าเพราะเท้านี่ตะปบ
อ่า
ดูนะครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับขาขาขวานี่แทบไม่ได้ถีบอะไรเลยฮะขาขวาแค่กระดอนไป ครับแต่ข้อดีคือส้นเท้าไม่สูง
เราต้องเริ่มจากช้าๆก่อน
ช้าครับ
ถ้าเริ่มจากเร็วมันจะเพี้ยน
เอ่อพอเร็วปุ๊บสมองมันจะไปสั่งเอาของเดิมออกมา
ของเดิมใช่ใช่ฮะ
เพราะมันจะทำให้เกิดสภาวะ automatic ในการเคลื่อนที่
อ๋อ เราต้องใช้เวลาอย่างที่อาจารย์บอกที่
ยี่สิบเอ็ด ครั้ง
ยี่สิบเอ็ดครั้งเพิ่งทำไปแค่ประมาณ สามสี่ ครั้งเอง
ยี่สิบเอ็ด ครั้งถ้ามีคนดูด้วยยิ่งดีเลยครับ
เดี๋ยวไว้จะส่งคลิปให้อาจารย์ดูบ่อยๆ
ได้ครับ
ครั้งหนึ่งผมก็เคยมีท่าวิ่งที่แย่ๆวิ่งแล้วเจ็บ ความเร็วอาจจะมีพอตัวแต่ก็เหนื่อยถ้าอยากวิ่งในเพจที่ต้องการ ครั้งแรกที่ผมรู้จัก drill ผมก็ทำส่งๆไปไม่ได้สนใจอะไรมาก จนวันหนึ่งผมตั้งใจฝึกฝน drill จริงจัง วันแรกๆก็เก้ๆกังๆเขินบ้างเวลามีคนมองการทำ drill ที่ยังผิดๆถูกๆผมฝึกมันมาเรื่อยๆจนมันช่วยปรับจูนท่าวิ่งผมให้มี power ช่วยเพิ่มระยะก้าวและทำให้การวิ่งลื่นไหล เชื่อผมนะว่าถ้าคุณทำ drill จนคล่อง แล้วใส่ลงไปในท่าวิ่งจนคุณเปลี่ยนท่าทางการวิ่งได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแข็งแรงพอและซ้อมถึง คุณจะได้ความเร็วที่ตัวคุณเองก็ไม่เคยเชื่อว่าคุณจะทำได้ อย่าประเมินศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเองต่ำเกินไป มาเรียนรู้การทำ drill ที่ถูกต้องกับอาจารย์เอกวิทย์แสวงผล โค้ชกรีฑาทีมชาติไทย โดยมีผมช่วยแนะนำเวลาที่คุณทำ drill แล้วติดขัด สนใจสมัครเรียนติดต่อที่ iStyle Sports ที่ ไลน์ ไอ ดี at iStyle Sports หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง เก้า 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 แปด แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายในมุมมองของผมแล้วกันว่าไอตัว Single Fast Leg เนี่ยผมเข้าใจว่ามันมีการเอาสอง drill เนี่ยมาผสมกัน เพื่อทำให้เกิดระยะก้าวไกลขึ้นนะครับมันเป็นการเอา drill ตัว Ankling Ankling ก็คือมีการเหวี่ยงเข่าไปข้างหน้า D dive ครับ D dive ก็คือเหวี่ยงเข่าไปข้างหน้า ถ้าใครทำ Ankling คล่องๆปั๊บเนี่ยมันจะเหวี่ยงเข่าได้เร็วขึ้น เร็วขึ้นแล้วก็ลงพื้นเร็วขึ้น นะครับแต่ Ankling ถ้าคล่องๆเนี่ยมันจะแบบช่วงนี้มันจะเร็วมากเลย นะครับเอามารวมกับ straight leg bound ก็คือว่าก็คือยังไงก็คือ Ankling เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกว่า Ankling มันไม่ใช่ท่าวิ่ง มันเป็น drill ที่ฝึกการได้เข่าขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับ ลงเท้าในตำแหน่งใต้จุดศูนย์ถ่วงของเรานะครับ ฝึกแค่นี้เอง แต่ว่ามันยังไม่มีการวิ่งนะครับ ทีนี้เราก็พอทำ Single Fast Leg ปั๊บเนี่ยเราจะเอา knee drive บวกการวาง วางเท้าลงพื้นเนี่ยมาแล้วก็ เอามาต่อกับตัว straight leg bound straight leg bound ก็คือว่ามีการลงพื้นปั๊บเนี่ยแล้วก็ตะปบพื้นแล้วก็ถ่อขาไปข้างหลังเนี่ยครับสองอันเนี้ยเอามาบวกกันในการทำ Single Fast Leg ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ระยะก้าวเราไกลขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ แทงเข่าขึ้นมา แทงเข่าขึ้นมาขาท่อนล่างเปิด แล้วก็ดึงกลับมา ถ่อขาไปข้างหลัง เหยียดขาไปข้างหลัง เนี่ยครับผมก็ทำ แบบนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาจนคล่องแคล่ว ถึงจะใส่ความเร็วเข้าไปในการทำพวก Single Fast Leg แบบว่ามีมีความเร็วนะครับ Single Fast Leg แบบมีความเร็วก็ประประมาณนี้ ประโยชน์ของอตัว Single Fast Leg ท่านก็จะเห็นนะครับ เวลาที่ผมทำเนี่ยขาผมก็จะกระชับมากขึ้น แล้วก็เวลาที่เท้าลงพื้นปั๊บเนี่ยมันลงปั๊บเนี่ยมันถูกตะปบพื้นแล้วก็ถ่อไปข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่าระยะก้าวของแต่ละครั้งของผมที่เคลื่อนไปเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลขึ้นไกลขึ้นอะไรเงี้ยครับลองเอาตัวเนี้ยมาใส่ในท่าวิ่งแล้วก็ปรับความแรงในการตะปบพื้นหรือว่าความสูงในการทำ knee drive หรือว่าเหวี่ยงขาไปไปข้างหน้าเนี่ยให้มันเหมาะสมกับความแข็งแรงของเราเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้ท่านสามารถปลดล็อกความเร็วของท่านได้สำเร็จนะครับ